สวัสดีครับ พวกเราทีม Adventure มีสมาชิกทั้งหมด 9 คน ประกอบไปด้วย ผมเด็กชายธวัชทองน้อย
ผมเด็กชายกันต์รพี ราชกิจ
ผมเด็กชายณภัทร วิศาลโรจน์
ผมเด็กชายชินวัฒน์ สุทธิเลิศอรุณ
ผมเด็กชายเตชิน รัตนถาวร
ผมเด็กชายกิจบดินทร์ พรตระกูล
ผมเด็กชายธวัชช์พล อัศวบุญญาเลิศ
และอีก2คนคือ เด็กชายภูมิพัฒน์พิเศษสิทธิ์ และเด็กชายธนวัฒน์มุตตามระ โดยหัวข้องานของเราคือราวตากผ้าอัจฉริยะครับ จุดประสงค์เพื่อเราจะที่เราทำราวตากผ้าอัจฉริยะคือเมื่อเราไม่อยู่บ้าน แล้วเราตากผ้าไว้ แล้วเมื่อฝนตกก็จะไม่มีใครเก็บผ้า แล้วคราวนี้เราก็เลยคิดค้นตัว ราวตากผ้าอัจฉริยะนี้ขึ้นมาครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบ ราวตากผ้าอัจฉริยะครับ โดยส่วนที่1เราจะประกอบจากราวผ้านะครับ เข้าไปในตู้ตัวเก็บผ้าก็คือหรือที่ร่มครับ โดยต่อไปจะเป็นการต่อตัวมอเตอร์ครับ และต่อไปจะเป็นการประกอบราวผ้ากับตู้เก็บผ้าเข้าด้วยกันครับ โดยส่วนแรกจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับแผงวงจร ว่าทำงานยังไงครับ
โดยเซ็นเซอร์วัดน้ำฝนเมื่อตรวจจับว่ามีน้ำจะส่งสัญญาณเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับความช้าความเร็วได้ที่จุดนี้ พอเสร็จแล้วจะส่งเข้ามาที่รีเลย์และเข้าไดมอเตอร์ที่ Channel 1 นะครับ เพื่อสั่งงานให้มอเตอร์เอาผ้าเก็บเข้ามาในตู้ครับ
แล้วเมื่อฝนหยุดตก เซ็นเซอร์ไม่สามารถจับน้ำฝนได้ก็จะส่งมาที่ตัวนี้ มาที่รีเลย์มาที่ channel 2ของ drive motor แล้วมอเตอร์ก็จะทำงานให้ผ้าออกไปตากครับ
โดยต่อไปผมจะอธิบาย เกี่ยวกับ หลักการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนครับ
ก็คือขั้นแรกนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ไฟทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนว่าเราตัวระบบสามารถทำได้หมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะหยดน้ำลงไปนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณว่าฝนตกลงมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ตัวมอเตอร์จะดึงเสื้อผ้าเข้าไปในตู้เก็บนะครับ
เมื่อส่วนของราวไปโดนเซ็นเซอร์ มันจะหยุดการทำงาน แล้วก็เสื้อผ้าจะเข้าไปตากในที่ร่ม ส่วนพอเซ็นเซอร์แห้งแล้ว มอเตอร์ จะทำงานทำให้ราวดึงเสื้อผ้าออกมาตากเหมือนเดิม เมื่อราวไปโดนเซ็นเซอร์ มันจะหยุดทำงาน แล้วก็จะตากอยู่ข้างนอกเหมือนเดิม
เมื่อฝนหยุดตกผ้าก็จะนำออกมาตากเหมือนเดิมครับ และนี่คือการสรุปการทำงานของราวตากผ้าอัจฉริยะครับ
ขอบคุณครับ